ตอนนี้ครับเวลาก็10 โมงแล้วครับเดี๋ยวก็จะไปเซอร์ไพรส์ลูกที่ปากช่องกันนะครับ เพราะว่า แกไม่รู้ครับว่าเราจะไปหาแกนะครับ ก็แกก็แบบงอนๆอยู่ว่าไม่ไปหาเหรอเพราะพ่อแม่คนอื่นไปหมดนะครับเราก็บอกว่าเราไม่ได้ไป เพราะว่าติดธุระยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ไปเซอร์ไพรส์แกแล้วไปดู reaction แกครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับเหลือเวลาอีกเหลือกี่ประมาณ 200 กว่ากิโลเพิ่งออกจากขอนแก่นไปกันครับเดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน
ก่อนอื่นอากาศร้อนๆแบบนี้ครับต้องเติมพลังด้วยโคคาโคล่าวันนี้เขามีตู้แช่โค้กวุ้นนะครับเพียงแค่เอาคว่ำลงคว่ำไปคว่ำมา 2-3 รอบแล้วก็กดหัวลงกดปุ่มรอสักแป๊บนะครับก็จะกลายเป็นโค้กวุ้นเย็นชื่นใจเอาไปคิดเงินเดินทางต่อครับการเดินทางไปเขาใหญ่ใช้เวลาประมาณเกือบ4 ชั่วโมง
ตอนนี้ระยะทางอีก 60 กิโลเมตรจะถึงนครราชสีมาครับโคราชครับ หลับได้กี่ตื่นแล้ว
ตื่นหนึ่งค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับลูกๆถึงแล้วเรียบร้อย
ผ่านจังหวัดนครราชสีมานะครับเราไม่ได้ขึ้น M6 นะครับแล้วก็มาเส้นปกติเส้นปกติก็เห็นวิวลำตะคองเหมือนกัน
เหลือระยะทางอีกประมาณ 20 กิโลเมตรหน่อยๆครับเราเลยฟาร์มโชคชัยมาแล้วครับนี่ครับตอนนี้ฝนตก เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กินไปกับผมจะพาคุณไปกินข้าวแล้วครับ ข้าวเที่ยงแต่ตอนนี้บ่าย 2เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปกินครับเราจะไปแวะกินอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันนะจ๊ะ ฝนตกแวะกินข้าว
ฝนตกแรงครับแล้วก็จอดแวะทานข้าวก่อนเป็นร้านขนมจีนเส้นสดทุกคนกินไปกับผมวันนี้แหละครับพามากินขนมจีนเส้นสดนะครับก่อนจะถึงโรงแรมร้านขนมจีนเส้นสดนะครับเขายังมีผักแบบนี้ตักให้ฟรีๆด้วยภรรยาของผมเนี่ยเป็นสายแบบกินผักเลยทุกคนกินผักเป็นแบบออร์แกนิกออร์แกนิกนี่เลยครับขนมจีนตีนไก่จัดแบบตีนไก่แยกต่างหากแล้วก็ไข่ต้มมาด้วยนะครับทุกคนขนมจีนอร่อยๆเนี่ยกินกับผักสดๆถือว่ามันเข้ากันมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยภรรยาของผมนี่เทใส่ไปเลยนางบอกว่าเทใส่ให้หมดไปเลยส่วนผมนะครับนี่ครับก็ทานข้าวคลุกกะปิซึ่งบอกตามตรงว่ามันหอมกะปิมากๆนี่เลยครับลูกสาวข้าวผัดปูแล้วก็ทอดมันลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวขอเติมพลังจะไปหาพี่ชายก่อนนะแวะทานข้าวเติมพลังครับก่อนไปหาคุณชายซึ่งลูกชายก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่าเราจะไปหาครับเนี่ยเติมพลังก่อน โหดูดิมันน่ากินไหมล่ะ กินข้าวเสร็จครับแล้วก็เข้าโรงแรมที่พักก่อนจะออกไปหาเจ้าตัวแซบมาติดตาม react นางกันว่าจะเป็นยังไง